ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน iQIYI นะฮะพวกเราก็โยกย้ายเรียบร้อย
อ่า
ครอบครัวหลังใหม่
ย้ายจาก
อ่า
ย้ายจากสตาร์เตอร์นะครับ ก็มาอยู่ต่อที่ iQIYI ก็วันนี้ก็คนก็ มาส่งต่ออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นพันธมิตรกันอยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็วันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า Identity Zero ของมอสกับแบงค์ครับ แล้วก็ของโปรเจกต์ของตัวเอง ใช่ ก็วันนี้ก็เปิดเขาเรียกว่าเป็น trailer เล็กๆ มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็จะลงตามแพลตฟอร์มต่างๆ
ถูก
เรื่องเรื่องเรื่องโปรเจกต์นี้เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
เรื่องราวของโปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับ คือ จะเกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันมีความไซไฟ มีความแฟนตาซี มีความดราม่า เป็นหนังครอบครัว
อ่า
เป็นหนังโรแมนติก อันนี้คือครบรสเลยในเรื่องนี้
อ่า
ก็คือจะบอกว่ามันค่อนข้างจะพูดไปถึงเกี่ยวกับการทำภารกิจ แล้วคือ เหมือนเอาง่ายๆว่าเรามียมทูตแล้วก็สั่งให้ทำภารกิจบางอย่างใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ทีเนี้ยความเจ๋งของเรื่องนี้ก็คือ พวกเรา ต้องเล่น เป็นหลาย ๆ character เพราะว่าสมมติว่าชาตินี้ไม่สำเร็จ ก็ต้องเจอชาติต่อไปอะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เข้ามาดูในเรื่องนี้มันก็เหมือนได้แบบอรรถรสหลาย ๆ แบบ อาจจะเห็นผมที่เป็นหมอหรือเปล่า หรือว่าย้อนยุคไปในยุคแบบมีความเป็นกำลังภายในหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น character ไหนอันนี้คือความน่าสนใจ แล้วก็ในแต่ละภารกิจอะครับ มันก็มีทั้งภารกิจที่แบบ สะเทือนใจ มีภารกิจที่เขาเรียกว่าน่าให้กำลังใจ ทีนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ว่าภารกิจเหล่านี้จะทำสำเร็จไหมแล้วถ้าไม่สำเร็จหรือสำเร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับผม
งั้นต้องคุณแต่ละคนแนะนำหน่อยนะแต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไง
ก็จริงๆในเรื่องของผมอ่ะคือผมรับบทเป็นนภัส
อ่า
ก็คือมอสรับบทเป็น
พานุที
พานุที่อันนี้คือเรื่องเดียวกัน
การอ่า
แต่อันนี้เขาจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งอันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง
โปรเจกต์หนึ่งอ่ะ
ใช่
อ่างั้นโปรเจกต์ของสองคนนี้ยังไง
เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ผมได้มาเข้าร่วมกับ iQIYI ในในปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้า
อ่า
แต่ว่า
เป็นโปรเจกต์อะไรฮะของเรา
มันก็เป็นโปรเจกต์กับเอ่อทางซีรีส์ที่มาร่วมกันก็ไลฟ์
มันยังเป็นมันยังเป็นที่เปิดเผยไม่ได้
มอสป่ะมอสมอสก็พึ่งพาได้
คือเขาก็ตะกี้นี้มันช่วยมันยังเป็นสิ่งที่เปิดเผยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น
อ่า
line up ของสองพันยี่สิบหก
ใช่ใช่
ก็คือปีหน้า
อ่า
ใช
อย่าแต่อย่างของเราอะเปิดมาปีนี้แล้วใช่
่
เนี่ย
ไหมครับ แต่ว่าก็ฉายพร้อมกันในปีหน้าเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่สิ้นปีเราก็จะถ่ายทำละเข้ากองกันแล้วใช่ครับ
ใช่
อ่าเนาะ ของเราโปรเจกต์เดียวกันไหมหรือยังไง
ใช่โปรเจกต์เดียวกัน
ใช่ครับเป็นโปร
เดียวกัน
โปรเจกต์เดียวกัน
เจกต์เดียวกันครับ
ยังยังยังแอบซ่อนอยู่
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวรอรอติดตามปีหน้าแล้วกัน
เราจะ มีมียังไงฮะแย้มแย้มนิดนึงไหมฮะว่ามันอะไรยังไง
ครับ ก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งของ iQIYI
อ่า
ก็ ก็เป็นโปรเจกต์ของ Original เขาด้วยนะครับผมก็ยังไงฝากฝากเป็นกำลังใจแล้วก็มาลุ้นตามพร้อมกันแล้วกันเนาะครับ
เป็นซีรีส์หรือเป็นอะไร
เป็นนิยายครับที่ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นซีรีส์เป็นนิยาย
เป็น
อ๋อ
ที่พี่เมย์เป็นคนแต่ง มีเมย์มีไมวาย
เวลาจะดู
คนนี้เขาคนนี้เขาเล่นหลายเรื่อง
อ่าเล่าที่เล่าของเรามาเร็วของเราตอนนี้กำลัง
หลายๆเรื่อง อ่าเออ
on อยู่ด้วย
เออ ทุกคนเขามีคู่กันหมดแล้วครับ แต่ว่าผมมาคนเดียว
อ่า
จะเห็นว่าตอนนี้บ้านเขียวของเราเนี่ย ลงท้ายด้วยเลขคี่อยู่ แปลว่ามันจะไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เอ
เออ
มันจะมันจะต้องมี
อ
อาจจะมีเหรอ
อาจจะมี
อาจจะมี
เอ้ย มี feel
ใครสักคนที่ต้องมายืนตรงนี้
หรืออีกหลายๆคน
ไล่อีกหลายคน
เออ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ใช่ครับก็ก็จริง ๆก็ เออเรียกว่ายังไงดี
อ่ะหนูลองเล่ามาเลยเล่ามาเล่า
เล่าเล่าเลยเหรอเล่าเลย
เล่ามาเลย
เลยเล่าเล่า
ตอนนี้มีซีรีส์กำลัง on อยู่ด้วยเนี่ยเราเอาเอาเรื่องที่กำลัง
เออเออ
อ๋อใช่เอ้
on
เออ
ยตอนนี้ที่ผมกำลัง
อยู่ก่อน
on อยู่
ใช่
เออ
ใช่ก็ อี พี หน้า อี พี ที่ห้าแล้วครับ บอกเลยว่าผม รับบทเป็นพี่วอร์มครับ เรื่อง iQIYI Original The Love Never Gets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ ตอนนี้สนุกมากๆ ผมดูแล้วแบบสนุกสุดๆเลยอ่ะ
อ๋อ
บทของพี่วอร์มเนี่ยกำลังแบบว่าเข้าได้เข้าเข็มเลย
เขาจะยัง
อี พี หน้าเนี่ยมีฉาก combat แล้ว
ตอนนี้สนุกมาก
เออ
ใช่สนุกมากๆ ผมดูแล้วแบบ
เออ
ชอบมากๆ
เออแล้วเป็นไงเป็นไง ของงานชิ้นแรกและกระแสตอบรับดีอะไรเงี้ย
กระแสตอบรับดีครับก็ เออไม่ตอนแรกก็ไม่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 เหมือนกันว่ากระแสจะขนาดนี้ครับมีคนดูเยอะมากๆ แล้วก็แบบมาพูดคุยกันเยอะด้วย ใช่แล้วก็
อีก
เออวันนี้ก็ประกาศแล้วว่าเป็น iQIYI Artist นะครับ
อ่า
ก็ ในในใน iJoy เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกเยอะว่าอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ของผมจะมีโปรเจกต์อะไร หรือว่าจะเล่นซีรีส์ร่วมกับใคร
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับว่าผมจะไปคู่กับใครหรือว่าเล่นกับใครอะไรยังไงครับแต่บอกเลยว่าซีรีส์ที่เอ่อ ไอ พี ที่นำมาเป็นซีรีส์ที่ผมจะไปเล่นเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน
อ่า
ซึ่งซึ่งถ้าเอาเอาวัดที่ตัวเราเองอ่ะ เราอยากได้คู่แบบไหน
อุ้ย
ๆเป็นคำถามที่ท้าทาย
เป็นคำถามที่ท้าทายมาก อืม
หรือ
มอสทำไมมอสทำไมมอสกับไป
คือไม่มองมาทางนี้เลย
ไม่ช่วย
ต้องกินเกม
คือไม่มองมาทางนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ใครช่วยไม่ได้เอาเอาแบบ
คือแบบ มองผ่านไปเลย
ร้อน
เอางี้
เออ
ร้อนใน
เออ
คือ
คู่ทีเดียว
ทำงานกับเราแล้วเป็นยังไงเออ
อ่ะต้องต้องหล่อก่อนต้องหล่อก่อน
เออเอา
เออ
ใช่
ไลฟ์สไตล์เป็นไง
เป็นคนง่ายๆ สบายๆครับเข้ากับผมได้ผมก็โอเคแล้ว
อ่า
ใช่เพราะว่าผมอยากทำงานแบบมีความสุขแบบ happy เราทำงานไปพร้อมๆกันเติบโตไปด้วยกันอะไรแบบ
แล้วคนที่ได้มานี่ตรงไหมไหมคะ
ยัง
ได้หรือยัง
เฮ้ย ยัง
เขาจะให้ spoil ไง
ยังบอกไม่ได
แน่ใจ
บอกไม่ได้
้
อย่ามาหลอกถามเด็กเลย
อย่ามาหลอกถาม
แน่ใจไง
เป็นความลับแบบขั้นสุดยอดไม่มีใครรู้
ยังบอกไม่ได้แต่เปิดมาว้าวเลย
เออเปิดมาว้าวเลยแปลว่า
สมสมมติว่าพี่ป๊อปปี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เรารู้แล้ว จริงเหรอเขายืนอยู่ แปลว่าแบงค์รู้แล้วเป็นใคร
ยังยังยัง
ไม่รู้นะครับ
อ่ะก็ไม่แบงค์บอกว่าเปิดมาว้าว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้นะครับ
เออ
เลย
ผมผมไม่รู้นะครับ
เอางี้ให้ให้
เออ
ไป
ขึ้นมาก่อน
ให้ให้ให้ทุกคนคิดว่าผมอยู่โพอะไร
ให้ไปเดาแล้วกัน
ให้ไปเดาดีกว่า
แต่เราสูงนะไงดี
รอลุ้นรอลุ้น
แต่มันก็มีคนที่สูงกว่า
ตรงไหนวะ ตรงไหน
สูงต้องหาใครหาใครที่สูงเท่ากันนะ
อ่ะ จะได้จะได้รู้เมื่อไหร่คะ
อืมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะเริ่มต้นประกาศ
โอ้แป๊บนึง
เล่นเหลือเดือนเดียวเหลือเดือนเดียว
อะไรนะครับ
สองพันยี่สิบหกเหลือเดือนเดียว
ใช่เลยก็เร็วๆนี้แหละครับ
เออ
พี่บอกปีหน้าไงก็เหลือเดือนเดียวไง เอาพี่พี่บอกพี่บอกพี่บอกให้คุยนะ
เขาบอกว่าเหลืออีกสามเดือน
เร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงๆ
อ๋อเขา
เพราะว่า
เขามาบอกให้บอกได้
เออนี่ไงเขาบอกบอกได้
เร็วๆนี้ครับ เพราะว่า เออใช่เพราะว่าอีกเดือนนี้ว่า สองพันยี่สิบหก แล้ว
เออ
ทุกอย่างกำลัง on process ของมันอยู่ครับ
หนูจะเปิดตัววันที่หนึ่งมกราเหรอ
อาจจะวันที่สอง
อ๋อโอเค
อ่า
รอเล่นรอเล่น
แต่ของมอสนี่ตาโขนกำลังจะมา
โอ้ยใช่ครับ
อุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย
อ้าวอุ้ย
คนลุก
ขนลุก
เป็นลงรู
เพราะ
จะมาแล้วฮะตาโขน
น่ากลัว
รอกันนานมากอันนี้คือกับพี่ๆทุกคนก็น่าจะได้ไปงานเรียกว่าแถลงข่าวแล้ว
แถลงข่าว
ก็ยี่สิบ ยี่สิบนี้ก็จะเข้าโรงแล้วนะครับ แต่ว่า สิบแปด ก็จะมีงานกาล่า น่าจะได้เจอทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเขายังไม่ให้ผมได้ดูเลย จะให้ดูไปพร้อมกับทุกคนในวันกาล่าวันที่ สิบแปด ผมได้เห็นแค่บางฉากก็ ก็น่าตื่นเต้นแล้วก็มีมูดที่เออ อันนี้แหละที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนที่ไปดูมาก็เขาบอกว่าชอบก็อยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกัน
คุณหมอแบงค์เป็นไงบ้างฮะเห็นเขาผลงานของเขาเรื่องนี้
ผมเครียดมากเพราะว่าผมต้องเล่นเป็นหมอที่อยู่จังหวัดเลยพี่ๆเข้าใจไหมว่าหมอที่ต้องย้ายไปที่เลยอ่ะ คือ เขาบอกว่าอยากได้แบบว่า ดูดูมีความมอมมอมหน่อย
อืม
แต่ว่าเรามันยากไง
อ้าวโอ้โ
เอา
โรแมนติกอะไรโรแมน
ห
เอาถูกไหม
ติกอะไร
คือจะ
จุด
ล่ะ
บอกว่าตัวเองไม่ไม่มอง
อะไร
ตาตา
ให้ไปดูเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามผมแต่งหน้าในเรื่องนี้
เออ
ทุกคนจะได้เห็นผมไม่ได้แต่งหน้าในเรื่องนี้
นี่ไงวันนี้ก็ไม่ได้แต่ง
จริงครับ
เออน่าสน
ตาขนผมเล่นด้วยนะ
เออเออเออเขาเล่นด้วยนะ
ฮะ
ตาขนเล่นด้วยใช่
ฮะหยุดทุกโปรเจกต์อันนี้
ผมอยู่ทุกโปรเจกต์ของจริง
อันนี้ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกันยังไม่พูด
ผมเล่นด้วยตาโขน สุด
เอาเป็นตัวละครลับเลยเรา
ใช่
ๆเอาผมเล่นจริงๆที่ตาโขนทุกคนต้องซื้อบัตรไปดูนะครับ
อ่ะ
แล้วก็
ตัวละครลับ
มาบอกกันด้วยว่าเจอผม
ถ้าเป็นตัวละครลับจริงเขาพูดภาษาเลยนะ
อ่
อ่า
อ่า
อาจจะเป็นคนกรุงเทพย้ายไปครับ
า
อ่า เอาหมอเนี่ยเราต้องพูดภาษาบ้านเราเลย
ก็ง่ายนะ แต่ว่าพอพอมันไปทั้งเรื่อง overall ทั้งเรื่องแล้วนะมันก็จะมีความเหนื่อย เพราะว่า เพราะว่าผมอะห่างจากจังหวัดเลยมาตั้งแต่ มัธยม มันก็เลยมีบางคำที่อ่ะ มันจะเนอๆแต่ว่าพอเราลองซ้อมกับบทอะไรเงี้ย มันก็ไปได้ แต่อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูว่าภาษาเลยเป็นยังไงสนุกแน่นอน ไม่อ่อม ไม่เครียดไม่แบบไม่ง่วง
ใช่
ไม่ง่วง
ตัวอย่างก็ปล่อยแล้วน่าดูมาก
อยากให้ดู
อ่า
แล้วคนคอมเมนต์เยอะมากว่า
เพลงก็เพราะ
เอ๊ะ อันนี้สำเนียงอะไร แล้วก็คนก็จะมาตอบว่า อันนี้คืออีสานเลยนะอันนี้คืออีสานอะไร
ภาษาใต้เหรอเออ
คือเขาก็ถกเถียงกัน
อ่า
ซึ่งก็เป็นสำเนียงของมอสที่จังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นเลยด่านซ้ายอีกคือ
เลยเดินไปอีก
แคบเข้าไปอีก
เออ
เอาเป็นว่าสนุกไม่ง่วง
เออ
แบบน่ากลัวตื่นเต้น
เออ
แล้วก็ลุ้น
เออ
แน่นอนก็ไปดูได้วันที่
เออ
ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็มีงานกาลาด้วย ก็พี่ๆทุกคนน่าจะไปดูพร้อมกัน
มันมีความสยองขนาดไหนมอส
ไม่บอก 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 จุดไคลแม็กซ์ไง เราจะห้ามบอกจุดไคลแม็กซ์ไม่ได้ ไม่งั้นเราไม่ว้าวเราเอาขนลุกเลยล่ะ
อ่า อ่า
แล้วกันขนลุกขนลุกแบบว่า
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
อยู่นะแบงค์คนลุกเลย
จริง
อยากให้ดูอยากให้ดูครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า ดีครบรสจบ
อ่า
ผมขอแค่อย่างเดียวอย่าดูวัน
อืม
ให้ดูวันอื่นเพราะราคามันเยอะไงเราจะได้ได้กำไรคือดูวันพุธโอ้โหมันเนาะดูราคา
มันลดราคา
ดูกันเต็มดีกว่า
เต็มใช่เพราะว่า
เดี๋ยวโดจะชินเองลูก เดี๋ยวโดจะชินเอง เออ เดี๋ยวโดจะชินเอง เออ เดี๋ยวเราอยู่ไปเราพอ
ไม่เพราะว่าคือคือด้วยความที่ตาโขนอ่ะเขาถ่ายที่สถานที่จริงทั้งหมด ทุกอย่างมันก็จะมีความแบบเรียลมากๆ เพราะงั้นใครที่แบบเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เหมือนได้ไปเที่ยวจังหวัดเลยที่ด่านซ้ายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีผีผีตาโขนด้วย เพราะงั้นก็ฝากด้วยนะครับ กับ
อ่ะมอสมอสฝากเป็นภาษาเลยมอสมอสต้องฝากเป็นภาษาเลย
Identity Zero
จะลองพูดดูนะครับ
นี่ไงเขาฟังฟังเขาพูดดิ
เอามา
ฝากตาโคเนี่ยด้วยครับ เป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนตั้งใจแน่นอนครับ ไปเบิงบอบอเสียแน่นอน เพราะว่ามันมีความตะยาน มีความสยอง มีความลี้ลับ แล้วก็น่าค้นหาครับ อยากให้ทุกคนไปเห็นไปเบิงไปว้าวนำกันด้วยครับ ดูโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับผม
อ่า
อ่าให้โดกับกรฝากบ้างว่า
เออฝากด้วยคู่นี้ฝากด้วย
เราไม่สามารถบอกได้ว่าซีรีส์จะเป็นยังไง
ก็ได้
แต่เราฝากได้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่เออ
ฝากติดตามผลงานของเราไง
ครับก็
โดเอาให้จึ้งนะ
ฮะ
คาดหวังแล้วนะ
พวกเขาจึงและยาวด้วย
เออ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 
ก็ฝากอ่าอ่าโปรเจกต์ของของพวกเราในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับผมก็เป็น original ของ iQIYI นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็อ่าเราเราสองคนก็มือใหม่เนาะก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ก่อนละครับ
เราพูดซะหน่อยเลย
ครับก็
ฝากน้องใหม่ฝาก
ก่อนพูดได้นะรู้ยัง
ฝากฝากดูแลฝากดูแล
ก่อนพูดได้
ไม่ได้
ด้วยฮะ
นะ
พูด
ฝากดูแลน้องใหม่ด้วย
ห้ามแซวเขิน
เชิญเชิญ
ยังเขิน
เอา
เดี๋ยว
อยู่
จริงๆวัน
ดูนะ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะ พูดแจ๋วเลย
อ่า
เดี๋ยว
เออ
คนอื่นเงียบหมด
ผมฝึก
เดี๋ยวจะมี before after เดี๋ยวจะมี before after ครับ
เดี๋ยวแบงค์ เดี๋ยวแบงค์ train นะเดี๋ยวแบงค์ train มามาครั้งหน้าพูดต่อ
โอ้ อยากให้แบงค์เทเลยของ
เดี๋ยวเป็นแบบนี้เหรอ
อ่ะ
เออ
อ่ะก่อนเชิญค่ะ
อ่ะฝากครับผม
เอาเอาว่ามัน
ครับตามจริงเอ่อวันนี้ก็เป็นเอ่อครั้งแรกของผมครับที่ที่เราเปิดตัวในนามศิลปินของ iQIYI ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเช่นกัน แต่ที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยให้กำลังใจดีมากๆรวมถึงแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเจอกันวันนี้ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆครับ
อ่า
ก็ฝากติดตามผมกับ
มีอะไรจะบอกโดไหม
ฮะ
ให้ให้บอกโดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ก็
ต่างคนต่างฝากกันเลย
เออ
ฝากตัวเออฝากตัวด้วยฝากด้วยครับ
ฝาก ฝากครับฝากฝาก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ